ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะฮะผมจะมา ทดลองใช้หลอดของ Smart Wi-Fi Bulb นะครับ เขาแนะนำให้เอาลองไปใช้ดูนะครับ เป็นหลอดของชื่อว่าหลอด Smart Wi-Fi Bulb นะครับ เป็นยี่ห้อแลมตันนะครับ สมบัติพิเศษของมันก็คือมันสามารถ สั่งงานปิดเปิด ผ่านแอปพลิเคชัน นะครับ ก็คือดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลงที่ สมาร์ทโฟนของเรานะฮะ แล้วก็สามารถ control สั่งเปิด เรากลับบ้านมาไม่ทันบ้านเรามืดเนี่ยฮะ เพื่อความปลอดภัยในทรัพย์สิน ก็สามารถ control สั่งผ่านผ่านแอปพลิเคชันของ แลมตันตัวนี้นะครับ ของ Smart Wi-Fi Bulb นะครับ เดี๋ยวจะมาทดลองใช้ เดี๋ยวผมเปิดหลอดให้ดูแล้วกันนะครับ แกะกล่องออกมานะครับ ก็ภายในกล่องก็จะมี หลอด นะฮะหลอดกลมๆเนี่ยเป็นหลอด led นะครับขั้วหลอดก็เป็น อี ยี่สิบเจ็ด นะครับ อี ยี่สิบเจ็ด ก็คือใช้กับหลอดภายในบ้านได้เลยนะครับ เป็นขั้วหลอด อี ยี่สิบเจ็ด นะขั้วเกลียวนะครับ ส่วนตอนการต่อเชื่อมอุปกรณ์นะฮะ Lamptan Smart Application นะครับ ก็มีประมาณ แปดขั้นตอนนะครับในการติดตั้ง นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนหลอด ที่มันมีอยู่ ที่มันไม่ติดนะครับ แล้วก็เจ้านี้ใส่เข้าไป แล้วก็ทดลองใช้ว่ามันสามารถสั่งการ control ผ่านแอปพลิเคชันได้จริงหรือไม่นะหลายคนอาจจะมีเห็นวิวัฒนาการของหลอดชนิดนี้มาบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าระบบมันค่อนข้างจะใหญ่โตนะครับ บางทีต้องติดตั้ง ตัว อุปกรณ์เยอะแยะภายในบ้านนะครับ แต่ว่าตัวนี้เราสามารถสั่งการได้เฉพาะหลอดใดหลอดหนึ่งได้เลยนะ โดยที่มูลค่าก็ไม่แพงนะฮะหลอดหนึ่งประมาณ สามร้อยกว่าบาทนะมันสามารถสั่งการผ่านแอปพลิเคชัน ตัวนี้ฮะคือที่ผมจะทดลองดูว่ามันสามารถสั่งการได้จริงหรือไม่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เราติดตั้งหลอดเรียบร้อยแล้วนะฮะ ต่อขั้นตอนต่อไปลงแอปพลิเคชัน นะครับของ Lamptan นะครับ แต่ในขณะนี้นะฮะ ผมได้ ลงแอปพลิเคชันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้วยมุมกล้องนะฮะมุมกล้องมันไม่สามารถไปถ่าย ที่เพดานได้ ผมก็เลยย้าย ตัวหลอดตัวนี้นะฮะ มาใช้กับโคมไฟ นะครับ มาใช้กับโคมไฟลองใช้นะฮะตัว แลมตัน Wi-Fi Bulb หลอดตัวนี้นะฮะเป็นหลอด led ขนาด สิบเอ็ด วัตต์นะครับ มันสามารถสั่ง ปิดเปิด ผ่านตัวแอปพลิเคชันได้เลย ดูเมนู แล้วก็ไปดูวิธี การใช้ไปดูขีดความสามารถของ หลอดตัวนี้นะครับ ก็ไปที่ตัวแอปพลิเคชันของ Lamptan นะครับ ก็เป็นตัวสีส้มตัวนี้นะฮะ เปิดขึ้นมาเลยครับ อันนี้สถานะนะครับ ก็จะบอกว่าเป็นหลอดไฟหน้าบ้าน คือเราสามารถตั้งชื่อหลอดนะครับ สมมุติเราติดตั้งอยู่สักห้าหลอด เราก็กำหนดแต่ละหลอดว่าแต่ละหลอดนี้ชื่อว่าอะไรนะฮะ ติดตั้งอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ เผอิญผมซื้อมาหลอดเดียวนะฮะ แล้วผมทดลองใช้แล้วติดตั้งอยู่หน้าบ้านนะครับ ก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นหลอดไฟหน้าบ้าน เขียวเนี่ยคือสถานะที่มันสามารถใช้ได้เลยก็คือมัน standby รอใช้งานนะครับ หน้าตาของแอปพลิเคชันก็ประมาณนี้นะครับ สั่งปิดเปิดหรี่แสงเปลี่ยนเฉดสีนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก็ไปที่ตัวแตะไปตัวหลอดนะครับในลักษณะนี้นะครับ สถานะหลอดขณะนี้นะฮะก็อยู่ในสถานะที่สว่างสุดคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ในโหมดของสีขาวนะครับ หลอดชนิดนี้นะฮะมันให้แสงสว่างอยู่ สาม โหมด Daylight แล้วก็ Cool Light แล้วก็ Warm White นะครับ อยู่ สาม โหมดนะครับ มันสามารถหรี่แสงได้นะครับ หรี่แสงนะครับ ก็หรี่แสงก็ไล่แอปมาอย่างเงี้ยฮะ แสงก็จะมืดลงนะครับ ให้สว่างขึ้นก็ปรับขึ้นนะครับ ส่วนตอนนี้มันอยู่สถานะสีขาวนะฮะ ถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนเป็นสีส้มนะฮะ ก็เปลี่ยนมาตำแหน่งสีส้มนะฮะ แสงก็จะเพิ่มค่อยๆเพิ่มไปนะครับ อันนี้คือสีส้มนะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการให้มัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็สามารถสั่งผ่านตัวนี้ได้เลยนะครับ เมนูถัดมานะครับก็คือ color นะครับ ก็คือเฉดสีเนี่ยฮะ เฉดสีนะครับ จะเห็นว่าเฉดสีก็จะเปลี่ยนขณะนี้อยู่ในสีส้มนะครับ ถ้าเกิดเราจะมาสีเขียวนะฮะ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ มาสีฟ้านะครับ ก็จะอยู่ในโหมดสีฟ้านะครับ สีม่วงนะครับ แสงก็จะเปลี่ยนไปตามสีที่เราต้องการนะครับ ก็สามารถหรี่แสงได้นะครับ ตัวถัดมานะครับ ตัวนี้นะฮะเป็นฉากนะครับ สมมุติว่าจะอยู่ในโหมดกลางคืนก็ตัวนี้ฮะจะเปลี่ยนมากลางคืนก็คือ night นะครับ แสงก็จะเปลี่ยนนะครับ ต้องการอ่านหนังสือนะครับ อ่านหนังสือก็ไปที่ read นะครับ แสงก็จะเปลี่ยนมาในลักษณะนี้นะครับ หรือจะสั่งมาโหมดทำงานนะฮะ working นะครับ ก็ไปแตะคำว่า working นะฮะ แสงก็จะเปลี่ยนตามที่คำสั่งของเรา หรือจะเป็นแสงพักผ่อนนะครับนะฮะ แสงหลอดก็จะเปลี่ยนตามคำสั่งของเรานะตระกูลเฉดสีนะครับ ตอนนี้นะฮะ colorful นะฮะ สีสันนะครับ แสงก็จะเปลี่ยนไปประมาณนี้นะครับ แล้วก็มา Dazzling นะฮะเนี่ยตัวนี้นะครับ ถัดมาครับเนี่ยฮะแสงก็จะเปลี่ยนไปประมาณนี้ในลักษณะนี้นะครับ ตัวแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ สามารถตั้งเวลาปิดเปิดได้นะครับ เดี๋ยวกลับไปโหมดปกตินะครับ นะฮะ สามารถตั้งเวลาปิดเปิดได้ก็คือตัวนี้นะครับ เราจะต้องการที่จะสั่งให้ทำงานกี่ชั่วโมงเนี่ยฮะ นะครับ อันนี้สถานะที่มันติดอยู่ขณะนี้นะฮะ ก็คือชั่วโมงที่เราไล่อยู่เนี่ย จะให้มันปิดกี่ชั่วโมงนะฮะ เราก็เลื่อนไป แล้วก็กด confirm แต่สถานะถ้าเกิดมันมันอยู่ตำแหน่ง off นะครับ เราจะให้มันเปิดกี่ชั่วโมงนะฮะ เราก็สามารถตั้งได้นะครับ คือตัวนี้นะฮะ สาระสำคัญนะฮะที่ที่ผมมาแนะนำให้รู้จักหลอดชนิดนี้เพื่อ สมมุติว่าในกรณีที่เราติดภารกิจอยู่ข้างนอก นะครับ ติดภารกิจข้างนอก บ้านของเราเนี่ยไม่มีคนอยู่ในเวลา กลางคืนหรือกลับมาเนี่ยมันมืดค่ำก่อน สมมติว่าเราไปติดธุระอยู่ข้างนอกนะครับ ติดอยู่ติดธุระอยู่ที่ทำงาน ติดอยู่บนท้องถนนยังไม่เข้าบ้านไม่ได้นะครับ ยังเดินทางไม่ถึงบ้าน แต่ด้วยความปลอดภัยเราต้องการแสงสว่างหน้าบ้านนะฮะ เราก็สั่ง ปิดเปิดตัวนี้ได้เลยนะฮะ สมมุติว่าถ้าเกิดตอนนี้นะฮะมันสว่างแล้วผมจะสั่งปิดนะครับ ผมจะสั่งปิดนะครับ ก็กดที่สวิตช์ปิดได้เลยนะครับ ก็ในลักษณะนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดผมต้องการจะให้มันสว่าง นะครับ ตอนนี้สมมุติว่าถ้าเกิดเราอยู่ข้างนอกนะครับ ยังเดินทางกลับมาไม่ถึงนะครับ เราต้องการที่จะเปิดนะครับ เราก็เปิดไฟได้เลยนะครับ ในลักษณะนี้ นะครับ ก็มาทดลองแนะนำวิธีการใช้งานของหลอด Smart Wi-Fi Bulb ลองให้เพื่อนๆนะครับ ที่ดูคลิปอยู่ลองไป ติดตั้งนะครับ เพราะว่าขั้วหลอดก็เป็น อี ยี่สิบเจ็ด ขั้วเกลียวทั่วไปนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ติดตั้ง แต่สาระสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ หลอด ชนิดนี้นะฮะ จะต้องต่อเชื่อม Wi-Fi นะครับ ต้องต่อเชื่อม Wi-Fi มี Wi-Fi เลี้ยงเพื่อเป็นการ control สั่งได้เลยนะครับ เนี่ยฮะ สั่งปิดนะฮะ สั่งเปิดนะครับ ว่าคลิปนี้นะฮะ คงจะเป็นประโยชน์กับท่านที่ชมคลิปอยู่นะฮะ หลอดที่สามารถสั่งผ่านตัวแอปพลิเคชัน ปิดเปิดได้เลยนะฮะ สามารถตั้งเวลาปิดเปิดสั่งผ่านแอปพลิเคชัน บางคนอาจจะเห็นวิวัฒนาการหลอดชนิดนี้แล้วนะฮะ บางคนอาจจะเห็นในเรื่องของการสามารถ control สั่งปิดเปิดไฟในบ้าน ซึ่งบางครั้งเนี่ยไอตัวซอฟต์แวร์หรือตัวอุปกรณ์บางครั้งเนี่ย มันต้องติดตั้ง วงจรติดตั้ง มูลค่าค่อนข้างราคาค่อนข้างสูง แต่หลอดชนิดนี้นะฮะสามารถซื้อติดตั้งแยกได้เลยนะครับ ในมูลมูลค่าราคาไม่กี่บาท นะครับเราเดินทางอยู่ต่างประเทศถ้าเกิดมีสัญญาณ Wi-Fi เชื่อมต่อระบบสัญญาณอินเทอร์เน็ตสามารถสั่งปิดเปิดหลอดชนิดได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ